แต่วิธีของเขานะคะ แฟนบอกว่าเวลาเราปักมันเนี่ย ต้องหล่อน้ำรอบๆนี้ค่ะ รอบๆนี้เลยนะคะ เนี่ยรอบๆบริเวณเนี่ยค่ะ ทุกคนดูดิ คือแบบ สวยมากอ่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้านี่คือดอกกุหลาบหน้าเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าพี่ธนันนัทจะพามาดูดอกกุหลาบที่บ้านตัวเองก่อนนะคะ หน้าบ้านตัวเองเลยนะคะ ปลูกไว้พองามค่ะ แล้วแฟนเขาก็ไปตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งออกแล้วไปใส่ไว้ในขวดนะคะ จากนั้นก็มาชำที่ดินปรากฏว่าเนี่ยค่ะ เป็นดอกเยอะเลยนะคะ เนี่ย ขึ้นดอกแบบนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า ไม่ต้องซื้อเลยอะค่ะ แค่ตัดกิ่งมาปักอะนะ ขึ้นได้สวยเลยอะ แต่มันก็มีเรื่องแปลกอยู่ <laughs> เหมือนกันนะ คือว่าเราเนี่ยไม่ได้ซื้อดอกกุหลาบสีขาวมาปลูกเลยนะคะ <laughs> แต่พอว่าเอามาชำกับดินนะคะทำไมมันเป็นสีขาวไปได้อะเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ คืองงอะก็เลยมาดูอีต้นที่เราตัดนะคะ นี่คือต้นที่เราตัดมานะคะ มันเหมือนจะเป็นสีเหลือง แต่พอเอาไปชำ เขาจะเป็นสีขาวซะงั้นน่ะ มันแปลกอะค่ะ ดูสินะ เนี่ยต้นเดียวกันนะคะ อันนี้สีส้ม
That one's just red. That one's just red.
แล้วนี้ ก็ส้ม ต่อมาก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็มาออกขาวๆแบบนี้ค่ะ แต่เขาจะเป็นส้มชมพู ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาเป็นสีอะไรกันแน่ <laughs> แล้วก็ เอามาชำตรงนี้กลายเป็นสีขาวซะงั้น ดูดิคะ เป็นสีขาวเฉยเลย แล้วมาชำเล่นๆดันขึ้นจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะ ที่เอามาชำไว้นะคะ ขึ้นแบบนี้เลย แค่มาปักไว้เฉยๆนั่นน่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ปักไว้อ่ะ แฟนเขาตัดมาปักนะคะกำลังจะเป็นดอกแล้วด้วยเนี่ยค่ะ ทุกคนดู สองตูมเลย แต่วิธีของเขานะคะ แฟนบอกว่าเวลาเราปักมันเนี่ย ต้องหล่อน้ำรอบๆนี้ค่ะ รอบๆนี้เลยนะคะ เนี่ยรอบๆบริเวณเนี้ย เป็นวงกว้างแบบนี้นะคะ หล่อน้ำไว้เหมือนเอาไว้ในขวดนะคะ พอเขาได้น้ำแล้วเขาก็จะเกิดแบบนี้ค่ะ คือหล่อน้ำไว้ในบริเวณข้างๆนะคะ หล่อให้ทั่วเลยเหมือนอยู่ในขวดนะเหมือนหล่อน้ำในขวดนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่มีดอก แฟนก็มาปักไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะ ลืมเอาให้ดูนะคะ ตอนนี้เกิดละ ตอนนี้เริ่มขึ้นละ เห็นไหมมีใบมีอะไรเยอะเลยนะคะ เขาจะหล่อน้ำไว้บริเวณนี้ค่ะ ทำเป็นวงกลมนะคะ ขังน้ำไว้เลย แต่ว่าเวลาฉีดน้ำเนี่ย เวลารดน้ำเขาจะใช้สายยางแบบแรงๆนะคะ เอาแบบแรงๆเลยนะคะ จี้ลงไปใต้ดินเลย แต่ว่าอย่าให้โดนโคนเท่านั้นเองนะคะ จี้ไปใต้ดินเหมือนกับว่าหล่อน้ำให้เต็มเลย เหมือนอยู่ในเหมือนประมาณว่าเขาอยู่ในขวดนะคะ เนี่ยอันนี้ดอกสีม่วงค่ะ แต่ว่าไม่สวยอ่ะอันนี้ แต่ว่ามองไกลๆแล้วอ่ะรวมๆแล้วก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าให้เปรียบกับบ้านนู้น คนละเรื่องเลยค่ะ ดูบ้านนู้นนี่คะ สวยงามอ่ะดอกกุหลาบเขา แต่พอมาดูบ้านตัวเองนะคะ คนละเรื่องเลยค่ะ แต่เราก็พยายามที่จะทำให้เหมือนเขานะคะ แต่มันยากนิดนึง เพราะว่าข้างล่างตรงนี้นะคะ บริเวณนี้จะมีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลยอะค่ะ แฟนเขาก็งัดขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีชำเอาอะค่ะ พิสูจน์ว่าคอยดูซิว่าเขาจะเกิดหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าได้ผลเกินคาดเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะกำลังที่จะเริ่มทำให้เหมือนบ้านโน้น แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่านะ <laughs> แต่พยายามค่ะ คิดว่าเกือบได้นะคะ 50% ละ จะบอกว่าที่หน้าบ้านนะคะ เนี่ยกำลังออกดอกงามๆเลยค่ะ เจ้าของบ้านเขาอนุญาตให้ไปถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยค่ะทุกคน พันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ แต่มันสวยอ่ะ เขาใช้ปุ๋ยอะไรไม่รู้อะค่ะ เป็นแบบนี้ปุ๋ยอ่ะ มูลสัตว์นะคะ แล้วเนี่ยดอกไม้ผึ้งตอมเต็มเลย เป็นกระจุกกระจุกเลยอะค่ะ ไม่กล้าเข้าไปเยอะ ทั้งๆที่ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ก็เอาแค่ตรงนี้ สวยเนาะ ดูดิ คือแบบสวยมากอ่ะ ดู นี่กุหลาบนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพู แล้วไปโน่นก็สีเหลือง ไม่กล้าเข้าไปใกล้บ้านเขาเนาะ บ้านเขาหลังใหญ่กว่าเรา แต่ว่าเขาอนุญาตแล้วล่ะ โอ้ย สวยมาก ดูสรุปก็คือนะคะ แฟนพี่ธนันนะเนี่ยเขาจะใช้2วิธีนะคะ ในการชำกุหลาบนั่นก็คือชำในดินเลยนะคะ คือตัดกิ่งแล้วก็ไปชำในดินนะคะ แล้วก็หล่อด้วยน้ำแบบนั้นเลยอะค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็วิธีที่2ของเขานั่นก็คือชำในขวดนะคะ และต่อจากนั้นก็เอามาปักที่ดินอีกทีนึงก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ คือเขาจะตัดวางเรียงกันไว้แบบนี้อะค่ะ ว่าวางตอนแรกพี่ธนนัทบอกมันจะเกิดเหรอนะคะ แต่เขาบอกว่าเชื่อผมสิใช้ได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาตัดวางไว้แบบนี้นะคะ และต่อจากนั้นนะเขาก็เอาไปใส่ไว้ในขวดนะคะ กี่วันของเขาไม่รู้ล่ะนะคะ เขาบอกว่าประมาณ1สัปดาห์นะคะ ต่อจากนั้นเขาก็จะเอาไปชำที่ดินอีกทีนึงนะคะ คือเขาก็จะใช้วิธีทดสอบด้วยกัน2วิธีนะคะ นั่นก็คือการชำในดินก่อนนะคะ และหล่อด้วยน้ำแบบนั้นแหละนะคะ เหมือนตอนที่พี่ธนันบอกนะคะ ในช่วงกลางๆคลิปนะคะ แล้วก็มาปักในขวดมาชำในขวดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาใส่ขวดไว้อย่างนี้เลยนะ ทำเหมือนเด็กเล่นขายของแต่มันใช้ได้อะ <laughs> เขาเกิดนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนรักที่จะปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าพี่อนันต์อยู่แล้วล่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ดอกนี้สิทุกคน ดอกใหญ่มากเลย โอ้ย